ดูเห็ดปวกออกรอบที่สอง นี่ป่าไผ่ของเรา กระจัดกระจายอยู่ เกือบไม่ได้กินซะแล้ว ถ้าไม่แวะมาดู ว้าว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  บานซะแล้ว จินคิดว่าเพราะจินเก็บไปรอบหนึ่งแล้ว จินไม่คิดว่ามันจะออกอีก เก็บสิครับ รออะไร อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรเลยไม่ได้คิดว่าจะมาเก็บเห็ดปวกไม่คิดว่ามันจะออก อันนี้หลัก หลักตอกของวัว และก็ฝาถังน้ำ ไม่คิดว่ามันจะออกให้ ดูรากค่ะ จะว่าอะไรค่ะ ตั้งกล้องกันไม่ได้ไม่ได้เอามาด้วย มีแต่กล้องโทรศัพท์นี่แหละ ไม่ได้คาดว่ามันจะออกนะคะ เขาเรียกว่าแวะมาดูเฉยๆ เผื่อหลง หลังจากเห็ดปวกไม่ออกมาสองหรือสามปีแล้วมั้งเนี่ยตรงเนี้ย เพราะว่ามันแล้งมันไม่มีน้ำ แต่ปีนี้พ่อ สูบสระเอาปลาก็เลยสูบน้ำมาใส่ตรงกอไผ่ ดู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 ถึงรากมันเลย เก็บมือเดียว โอ้โห บานจนอย่างนี้แล้วอ่ะ ก็จริงก็ไม่ได้แหวะเนาะ ใส่ออกเมื่อวาน ยังไม่แวะดูเลยอ่ะ เมื่อวาน เมื่อวานไม่ได้แวะดู เก็บไปดอกเมื่อก่อน วันนี้คุณน้านางก็ไม่อยู่ด้วย เรียกคุณน้านางแล้ว คุณน้านางไป ดำนา ลูกก้าดำนาเหลืออีกนิดเดียว เพราะว่าก้าไม่พอ โอ้ มันจะเหี่ยวแห้งแล้วเนี่ย ขนาดว่าดินบวมดินในนี่นะเนี่ย บวมนะเนี่ย เพราะว่าสูบน้ำไปแล้วก็ยังแน่นอยู่อะ รากไผ่เยอะ นี่ผลพลอยได้ของการปลูกไผ่เลี้ยง ก็คือได้กินเห็ดปวก โอ้โห นี่ดอกขนาดนี้เอาไปผัดอร่อย นี่แบบนี้เอาไปผัด อร่อยเลยแหละ โอ้ไก่ก็เข้า จินทำตาข่ายกันอยู่นะ แต่ว่าเอาไม่อยู่ ไก่มันก็บินได้ มันก็มากินปวกนี่แหละ แล้ว เกือบไม่แวะดูนะเนี่ย ดูไก่เขี่ยแล้วเนี่ย คราวนี้ถือว่าเยอะเลย ติดโพรงข้างล่าง ถึงรากเลย เห็ดปวกยังอยู่อยู่เลย กินเลย ใหญ่ เป็นเชื้อเห็ดต่อไปนี่ดอกตรงนี้ จูมๆอยู่เลย วันนี้จะผัดน้ำมันหอย ได้ครั้งแรกยายนางเอาไป หมกหม้อหมกหม้อบ้านเขาก็คือแกงใส่น้ำน้อยๆวันนี้จินจะผัดน้ำมันหอย โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้โอ้โหโอ้โห อ่อนอ่อนอ่อน จะกลับไปเอามีดอยู่บ้านมันก็นะเสียเวลา นี่แหละเอานี่แหละ อยู่สวนไม่มีมีดนะ ไม่มีมีดปลายแหลม มันมีแต่คล้ายๆมีดบางตอ โอ้ แสดงว่าออกเต็มพื้นที่เลยนะเนี่ย ดีดอกจูมๆเลย ไม่ ดอกจูมๆเลยดูก้านมัน จูมเลย โอ้เดี๋ยวกินขา อืมจุ่มๆเลย โอ้ยถ้ายายนางมาเจอนี่ยายนางยืนตบมือแปะๆเลยได้เนี่ย <laughs> ยายนางคงฟ้อนลำก่อนรอบแรก <laughs> ให้ยืนตบมือแปะๆ โอ้ย ออกตอนไหนเนี่ย ออกสงสัยตอนกลางคืนมั้งเนี่ย พวกออก เพราะว่าเมื่อคืนมันร้อนอบอ้าวมาก ฝนตกแล้วก็ร้อนอบอ้าวนี่สงสัยออกเมื่อคืนเนี่ย เน่าก็มี เป็นเชื้อไป น่ารักน่ารัก เห็ดปวกกิ๊กภาษาบ้านปวกกิ๊ก ถ้าปวกตาบมันจะใหญ่ๆ เหมือนแถวโซนกาญจนบุรีอ่ะปวกตาบมันจะดอกใหญ่กว่านี้ มันจะประมาณอารมณ์ประมาณนี้ปวกตาบ จะใหญ่กว่านี้อีก อันนี้บ้านเรียกปวกกิ๊ก แล้วก็จะมีปวกไก่น้อยเล็กๆเล็กๆเล็กๆกลุ่ม อันนี้โอ้จะ หนักอันนั้นแล้ว โรยลาแล้วโอ้ตาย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  โรยลาแล้วโรยลาแล้ว ได้แต่ใบ นี่โอ้ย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 กำลังออก ไอ้ โอ้ย ได้แต่ขา ดูดิดูดิดูดิ นี่นี่ นี่ โอ้โหดูขามันยาว นี่นี่ พยายามเอาเอาให้ได้ พยายามเอาให้ได้ นี่โอ้ว้าวว้าวว้าวขายาวมากเลย ไหนไหนไหน นี่ผลงานทั้งหมดได้แค่นี้หมดแล้ว หมดแล้วสำหรับล็อตนี้ ถือว่าโชคดีมากๆที่เห็ดออก เกือบจะไม่ได้กินซะแล้ว สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ผัดเห็ดปวกใส่เต้าหู้ อืม กรุบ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  อร่อย